สวัสดีครับ อยู่กับผมกรณ์ครับ เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 689 เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะทำอะไรนะ วันนี้เราจะทำอะไร <coughs> ไหนผมขออนุญาตเช็คตั๋วแดงก่อนนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อวานเนี่ยว่าผมจะมาเปิดให้ดูเนี่ย มันมีกี่ใบแล้วตอนนี้นะ โอเค เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวค่อยเปิด เปิดไม่ได้นะครับ มันจะเสียของฟรีนะ เดี๋ยวให้มันถึงสัก 170 ก่อนแล้วกันนะ คือเมื่อเช้าเนี่ยผมเข้ามาเห็นแล้ว เห็นเต็มสองลูกตาเลยนะครับว่า โอ้โห โอ้ยแล้วใครจะไปชนะพี่แกได้วะเนี่ย โอ้โห ดูดิ พลัง100 ล้านแล้วแกมีไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนะผมหาก่อนนะ ฉากเนี่ย เออ นี่ไงฉาก อุ้ย พี่แกแลกเป็นอันไหนวะ โอ้โหแกแลกเป็นอันนี้เลยนะ อย่างสวยอะ่ะ <coughs> แต่ผมว่าอันนี้มันก็น่าสนใจนะ อันไหนวะ เฮ้ย มันไม่มีอ่ะ ที่มันเพิ่ม speed อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยนะ เออ มันไม่มีจริงด้วยเว้ย เอ้ยทำไมมันไม่มีวะ เออ ช่างมันโหเมื่อวานแบบสุ่มกันไปแบบโอ้โหเป็นพันเลยโคตรเดือดนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เซิร์ฟเวอร์ไหนมันเดือดบ้างก็ ผมคิดว่าเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟเวอร์นี้แหละ โคตรเดือด อ่ะ ตอนนี้นะพลังก็ยังไม่ได้ดันนะครับ ผมเข้ามาดูโฆษณาเฉยๆนะครับนะ นี่ หมุนเอาเพชรเหมือนเดิมนะครับ7 ครั้งเลยนะ หมุนเอาเพชรนะ ก็วันนี้ก็ซื้อตั๋วดำไป4ใบ โอเค ซื้อไปเลยนะครับ อุ้ย ซื้ออีกใบหนึ่งให้มันครบ นี่มีตั๋วดำ150ใบแล้วนะครับนะ โอ้ย มันไม่น่าไปเกลืออีก ตู้พิกก๊อตเลย เสียดายของจัด ตอนนี้ราชาทะเลลึกก็พลังอยู่ที่2.7 ล้านนะครับ เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็เน้นฟาร์มของไปก่อนนะครับนะสำหรับตอนนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวนะเฮ้ยวันนี้ ตอนนี้ 11 โมงก็หายนะบุกมา วันนี้วันเสาร์เอ้ยวันไม่ใช่วันนี้วันศุกร์ อุ้ยลืมวันลืมคืนแล้วครับ เบอร์นะช่วงนี้นะ โอเค อ่ะเดี๋ยวตั๋วอันนี้นะเนี่ย ผมก็ดองไว้นะครับสำหรับตั๋ว supply นี่นะอะไหล่คอนะครับ ก็ดองไว้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมก็น่าจะเปิดตอนที่เกียร์โล return มานะครับนะ ก็มันทำอะไรไม่ได้อะ เอ้ย ผมมีไอ้ถุงนี่ด้วยเหรอวะเนี่ย เหลือจะเชื่อ คือตอนที่ผมปั้นไอ้ราชาทะเลลึกเนี่ย ผมไม่ได้ดูของใน ID เลยครับ ผมดูกระป๋องม่วงตัวเองอย่างเดียวแล้วก็ ลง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  สรุปแล้ว ผมมีกล่องเลือกไอ้หีบนี่ด้วยเหรอวะ ให้ตายเหอะ โอ้เสียของอีกแล้ว ผมบอกแล้วนะครับ ผมสามารถทำของดีๆให้มันพังได้นะ เชื่อผมปะ ไอดีที่แบบสวยๆงามๆอ่ะ เอามาให้ผมเลย ผมสามารถแบบทำมันพังได้ภายใน1วันอ่ะ ตอนนี้ ก็ดูโฆษณาไปหมดแล้วนะครับ นี่นะ ดูหมดแล้วนะครับ 2อันนี้นะ ก็ดูหมดแล้วครับ ก็ หายฟรีก็ต้องดูโฆษณาไปนะครับ ถ้าไม่ดูมันก็จะ เอ้ย ผมลืมบอกไปนะครับนะ ตอนนี้นะ ผมไม่ได้เน้นเรื่องเลเวลอะไรแล้วนะครับนะ ถ้าเลเวลมันจะขึ้นก็ปล่อยให้มันขึ้นไปนะครับ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลานะฮะ อาจจะมีเสียงอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ากล้องนิดนึงนะ ผมขี้เกียจลุกไปไล่มันนะครับ นกมันยืนอยู่บนหัวหลังคาบ้านผมเนี่ย เซ็ง ตอนนี้ก็ น่าจะอีกสัก2วันนะครับ 2-3 วันก็เลเวล 89 นะครับ ก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรื่องเลเวลนี่ก็เดี๋ยวค่อยคิดก่อนแล้วกันว่าจะซื้อช็อกโกแลตเพิ่มไหมหรือยังไงนะครับ เพราะว่า เลเวลเราตามใครไม่ทันอยู่แล้วอะ เนี่ยเห็นปะเราก็ตามใครไม่ทันอยู่แล้วเห็นปะ นั่นแหละ คนอื่นเขาก็เลเวล 90 กันหมดแล้วนะครับนะ 90 ขึ้นกันหมดแล้ว อ่ะ กดดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย ผ่านด่านเนี่ย เห็นปะ 90 ขึ้นหมดแล้ว คือ ผมไม่รู้ว่าผมจะเน้นเลเวลไป เพื่ออะไรนะครับนะ ตอนนี้เลเวลก็น่าจะใกล้ end game เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเลเวล 90 ปุ๊บ end game เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เน้นฟาร์มของฟาร์มอะไรนะ เลเวลก็ไม่ต้องเน้นกันนะครับนะ มันแล้วแต่สูตรนะครับ อ่ะ เคลียร์ quest ไปก่อนเลย ไม่กล้าพูดเร็วนะครับ พูดเร็วแล้วมัน อุ้ย สีทองมาหนึ่งว่ะ ถ้าพูดเร็วแล้วมันอาจจะผิดพลาดได้นะครับ ช่วงนี้มึนโอ้ย อะไรวะเนี่ย รุนอะไรเนี่ย เฮ้ย เร็วๆสิ อยากรู้แล้วมันรุนอะไร อมตะ โอ้ มีแล้ว โอ้โห มีแล้ว จบเลย เดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะมี rate up rune มานะครับ น่าจะนะ น่าจะ ก็ตอนนี้มีอยู่400ใบนะครับ เลือกหัวใจไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าผมจะทำการปลดรูนหัวใจนั่นเองนะ นี่มี96แหละ เฮ้ย69 เออ69 96อะไรล่ะ ก็อีกนิดเดียว ถ้า rate up มันเป็น rune หัวใจนี่ผมสามารถทำมันขึ้นได้เลยนะ3ช่องนี้นะ แล้วก็พลังก็น่าจะไหลไปเป็นล้านเลยนะ นี่ผมไม่ได้โม้นะเนี่ย ผมพูดจริงนะเนี่ย พลังไหลเป็นล้านเลยนะ โอเค อ่ะ ทำ quest ไปแล้วกัน เอ้ย วันนี้ชิวๆนะครับ ชิวๆ เอ้ย ไอตรงนี้มันใกล้จะได้แล้วนี่หว่า เราจะใช้เพชรซื้อเลยเหรอ เปลืองเกิน ปล่อย ปล่อย ปล่อยให้มันเป็นตามกาลเวลา มันเป็นอะไรกับกาลเวลาของมันวะเนี่ย เว้ย อันนี้อีก5ใบ อันนี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมแลกอันนี้ไปก่อนเลยนี่ มี10อันแล้วอ่ะ อุ้ยนี่ใช้10,000แต้มเลย อันนี้คืออะไร เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บ เอ้ย ผมลืมว่าชั้นสุดท้ายมันมีอะไร อ๋อ ชั้นสุดท้ายก็จะมีของเกลือๆอย่างนี้ โอ้ อย่าไปหาแลกเด้อ นะ อ่ะ
あなた不快だ。
คือตอนนี้แผนของผมก็คือน่าจะปั้นราชาซีฟู้ดให้มันถึง5ดาวนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน 5ดาวมันเพิ่มอะไรมาวะ เดี๋ยวดูดาว
ぐちゃぐちゃにしてあげる。
โอ้ โคตรเกลือ พาสซีฟ5ดาวม่วงอ่ะ เอ้ย แล้วพาสซีฟ5ดาวม่วงอ่ะ เพิ่มอะไร ทำไมมันกากจังวะ โอ้โห อีกนิดเดียว เดี๋ยวนะ เปิดไปก่อน เปิดไปก่อน ขาดอีก10 เดี๋ยวนะ มันมีปะเนี่ยตรงนี้ อุ้ย มันใช้สีทองแรกแล้วมันก็ไม่พอด้วย เอ้ย นี่ไง ขาดอีก7ดิ มาขาดอีก10อะไรล่ะ โอเค ปึ๊บ ขึ้นมาอีก50,000อุ้ย สวยเลย
私は深海。深海族の
อ่ะแล้วก็เอาไม่ได้ละ ของหมดนะครับ
この世のすべてを支配する。
หมดไปกับไอ้กาโร่นี่แหละนะ
死んで構わない。
มันมีตัวอื่นไหม โอ้มันยังทำไม่ได้นะครับนะ เอ้ยเหรอนะผมมีการอัพดาวหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน วันนี้มาปั้นตัวให้ดูเอ้ยเมื่อกี้มันให้อัพอะไรวะ ลืมอ่านอีก
死んで構わない。
ปลุกตื่น
ヒーローとやらを
มันจะปลุกตื่นได้ปะเนี่ยไม่มีตาปีศาจด้วยอ่ะ
わしらのものだ。
โอ้ปลุกตื่นไม่ได้ไม่มีตาปีศาจโอ้ ของหมดนะครับ ปั้นตัวนี่มันใช้ทรัพยากรเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวผมกดเข้ามาดูตรงนี้ก่อนว่ามันมีอะไรให้เราแลกมา โอ้ตรงนี้ก็มีอีก3วันนี้ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเข้ามาดูแค่โฆษณานะครับนะ ยิงชัยกิวเปิดวันที่เท่าไหร่เนี่ยเอ๋ย สมัครรอบคัดเลือกวันที่12วันที่24อ่ะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะครับนะก็มันไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอะไรมากนะครับก็มา อัพราชาซีฟู้ดให้ดูสักเล็กน้อยครับพลังมันก็จะไปที่3ล้านแล้วนะครับนะ ก็จะ3ล้านแล้ว นะครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็ อะไรวะ อ่ะนั่นแหละครับเจอกันคลิปต่อไปครับ